มานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับนี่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 เรามาดูนะครับเรามาดูในรถยนต์ ซูซูกินะครับเรามาดูในรถยนต์ซูซูกิแครี่นะครับ คันนี้นะครับ มีปัญหานะครับ มีปัญหาเครื่องยนต์วิ่งไม่ไปนะครับเครื่องยนต์วิ่ง เร่งไม่ขึ้นว่าอันเถอะครับ เร่งวูบนะครับ เนี่ยเร่งไม่ไปเลยนะครับ เร่งไม่ไปแล้วนะครับ วิ่งได้แค่หกสิบนะครับ รถคันนี้มีปัญหานะครับท่านเจ้าของรถบอก ก็ไปแก้มาหลายที่เช่นเดียวกันนะครับ บอกดู การทำงานของเราทางช่องทางเพจ Facebook นะครับ ก็เลยอยากจะมาลองสัมผัส อยากจะมาลองทดลองดู นะครับว่าอาการดังกล่าวจะหายหรือเปล่านะครับซึ่งเบื้องต้นท่านเจ้าของรถคันบอกมาไปทำการเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ อาการก็ยังไม่หายนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในในขณะที่เราดำเนินการแก้ไขนะครับรถคันนี้มีใช้แก๊สด้วยนะครับเนี่ยนะครับตอนนี้เราวิ่งน้ำมันอยู่นะครับ ตอนนี้เราวิ่งน้ำมันอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขแล้วก็มารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ เอา ซูซูกินะครับซูซูกิแครี่นะครับเร่งวูบเครื่องเบาดับนะครับเครื่องสั่นดิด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 มานะครับ ตามข้อมูลท่านเจ้าของรถนะครับก็ทำมาหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนวาล์วนงวาล์วน้ำการล้างปีกผีเสื้อนะครับ ครับ เครื่องสั่นดิดๆๆนะครับตอนนี้เครื่องนิ่งกิ๊บนะครับ เครื่องนิ่งกิ๊บนะครับนี่เลยนะครับซูซูกิแครี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำการคืนรอบกันเลย รถคันนี้ใช้สองระบบนะครับใช้ระบบแก๊สกับระบบน้ำมันตอนนี้เราดำเนินการในส่วนของการรีเซ็ต ตั้งระบบแก๊สก่อนครับ นะครับเดี๋ยวเราตั้งรอบแป๊บหนึ่งครับ เราตั้งรอบพัน ทำการรีเซ็ตรอบพัน เครื่องสแกนครับ ตอนนี้รอบเปิดแอร์อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่านะครับ ตอนนี้เปิดแอร์แล้วใช่ไหม ตอนนี้เปิดแอร์แล้วเอาไหนลองปิดแอร์ดู ปิดแอร์นะครับรอบวิ่งขึ้นมา ก็จะประมาณประมาณพัน พันตรงๆนะครับพันนิดๆนะครับ อ่ะเปิด ตอนนี้เราใช้ระบบน้ำมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเร่งดูนะครับ โอเค เห็นหุงหรือเปล่านี่เห็นหุงหรือเปล่านี่เห็นแล้ว มา รถซูซูกินะครับ ซูซูกิแครี่นะครับ อ่ะ ก็รถคันนี้ก็มีปัญหานะครับปัญหาหลายอย่างหลายแนวนะครับปัญหาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ เดี๋ยวเราไปดู นี่นะครับเบื้องต้นรถคันนี้ อ่า สตาร์ทน้ำมันได้นะครับแต่เร่งไม่ได้ปุ๊บปุ๊บปับปับ ตัดมาทางระบบแก๊ส ก็แก๊สออกเยอะใช้ไม่ได้เป็นปุ๊บปุ๊บปับปับเช่นเดียวกัน พอ เราแก้ไขเสร็จ ความร้อนขึ้นนะครับนี่เลยนะครับ นี่ใบพัด รีดส่ง แรงดันหม้อน้ำ ใบพัดไม่มีนะครับใบพัดกิ่วนะครับใบพัดขาดนะครับ รวมทั้งหม้อน้ำตันนะครับนี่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  หม้อน้ำตันเป็นแผงเลยนะครับ นะครับนี่ ไม่มีรูที่จะ ระบายความร้อนหม้อน้ำเลยนะครับ ตอนนี้เราแก้ไขดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูไปชมกันครับกับรถซูซูกิแครี่นะครับ ซึ่งปัญหาหลายหลากมากมายครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดูเลยนะครับ เครื่องยนต์จะเดินนิ่งแค่ไหนครับ นี่เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เดินประมาณนี้นะครับ รอบมีไหมไม่มีรอบนะครับ อ่าไม่มีรอบ เราก็ฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับว่าเดินนิ่งขนาดไหนนะครับ ส่วนมากรถซูซูกิแครี่จะมีปัญหาเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ โทรติดต่อเข้ามาถามอาการมากมาย นี่ครับเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งมากครับตอนนี้เรา สตาร์ทในระบบแก๊สในระบบน้ำมันอยู่นะครับนี่นี่นะครับดู ไฟกระพริบนะครับนี่คือ เรายังไม่ได้เร่งรอบนะครับพอเร่งรอบ ระบบก็จะตัดไปที่ระบบแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งรอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งรอบไปให้ดูว่าระบบแก๊สมันจะตัดไหมครับ ตัดแล้วรอบมันจะอยู่ที่เท่าไหร่รอบคงที่ไหมนะครับ เราเร่งกันไปเลย อ๋อไม่หลุดไม่หลุด เดี๋ยวเราเร่งรอบกันไปเลยนะครับ อ่าแก๊สตัดแล้วนะครับดังแป๊กนะครับ นี่เราเร่งแก๊สนะครับเนี่ย นี่เครื่องยนต์ก็จะเดินอยู่ประมาณนี้นะครับ เดินอยู่ประมาณนี้นี่รอบยังไม่เปิดแอร์นะครับเอาเดี๋ยวขอทีมงานเปิดแอร์หน่อย อ่าเปิดแอร์แล้วนะครับ รอบเปิดแอร์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องยนต์ไม่มี ไม่มีสั่นนะครับ เราดูดูหม้อต้มนะครับหม้อต้มนะครับหม้อต้มว่า หม้อต้มจะร้อนหรือเย็นครับแต่ก่อนนี้หม้อต้มจับไม่ได้นะครับกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่หม้อต้มร้อนแล้วนะครับนี่ร้อนร้อนป้าบๆเลย หม้อต้มร้อนแล้วนะครับ อ่ะโอเค ถือเป็นจบงานนะครับ กับซูซูกิแครี่อาการเร่งวูบเบาดับนะครับ อ่ะสวัสดีครับ เอานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับกับรถซูซูกิแครี่นะครับ นี่นะครับรถซูซูกิแครี่อาการเร่งวูบเบาดับนะครับ นี่ตอนนี้ เครื่องเดินนิ่งมากนะครับตอนนี้เราเปิดแอร์นะครับแอร์เย็นนะครับตอนนี้ใช้ระบบแก๊สอยู่นะครับ ตอนนี้ใช้ระบบแก๊สอยู่นะครับ เครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ เอาเดี๋ยวเราไปลองกันดูเลยนะครับ รถคันนี้ท่านเจ้าของรถบอกก็ไปแก้มาหลายที่นะครับ แต่อาการยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เครื่องเดินสั่นเบาดับครับ เร่งไม่ไปครับ เราเร่งรอบกันออกไปเลยนะครับ ซูซูกิแครี่นะครับ จะเป็นปัญหาซะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ใช้ระบบแก๊สอยู่นะครับ รถไปไร่ไปนาไปสวนนะครับ ก็การขับขี่ก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ อัตราการเร่งก็ดีนะครับ ตอนนี้ลงเกียร์ห้านะครับลงเกียร์ห้านะครับ แอร์ตัดแล้วนะครับ ระบบหม้อน้ำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกหม้อน้ำจะตันนะครับ โอเคนะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับ ที่ร้านอู่ปอเจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่นะครับ ติดต่อกันสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเบนซินดีเซลครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ